สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับ มื้อนี้เอ็ดคำลองพาพี่พาน้องมากินซอยจุเด้อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ข้างหลังเป็นป่าข้าวโพดพี่น้องครับบ่หัวป่าข้าวโพดไผมาพอรักทายดูพี่น้องครับเอ้ามาพี่น้องมาทองลีลาครับโบครับนี่ครับ ร้านเก่าพี่น้องร้านเก่าร้านแซ่บหม่องเก่านะครับซอยจุเนาะ แก้วพี่น้องครับเบิ่งแก้วมันครับ นี่เอาเลย โอ้ยบ่เห็นเลยพี่น้องโอ้แก้วมันจะกินจะกินพี่น้องมาครับ เปิดราคาพี่น้อง ใส่คำแรกคำไม่ใหญ่หรอกครับนี่นะครับ เออ มีตำลงไปแล้วพี่น้องเอาออกกินให้เก่าละ
พ่อ ไม่ปวดหรือ
หมดตรงนี้ราคาพี่โอครับ
ไม่ได้ปวด
อืมเอาน้องฟิวก็มานั่งพี่น้องเหมือนแต่ว่าเขากล่องเท่านั้นนั่งเสียอยู่ข้างนอกครับเอาพี่น้องครับหมดตรงนี้ราคาพี่โอพี่น้องทื่นเลยคำแรกแหกหมาม อืม อะไรครับพี่น้อง คำนี้ไง ใส่เต็มผงแก้มแล้วครับเอา มาพี่น้องมา น้องพี่หัวขวนอยู่ครับ น้องหัวขวนพอเลยพี่น้องเด้อ มาออกมาด้วยไหม ออกมาด้วยไหม
เลย เล่นหนูทำไม ไม่มาหนูกำลังเล่นกับมดอยู่
อืม จานเก้าพี่น้องครับ แล้วเนี่ยข้าวเหนียวเพิ่น แข็งแล้วหนึ่งพี่น้อง เย็นแล้ว ใบหนุ่งนะพี่น้องใบหนึ่งเดี๋ยว สามสิบกีบไปอย่างได้เพิ่นเด้อ อ่า โอ้แก้วขายเองครับ เนี่ยแหละแก้วเพิ่น ขนน่วยตีมั้ง
หนึ่ง
หั่นแท้ครับ คักขนาดพี่น้อง แก้วมันแซ่บดีครับ แซ่บแก้วมันแก้วแซ่บมันแก้ว เอา นี่ครับ หยาบเอาลองเบิ้งนะครับ เอาลองมา บ่ตัวลาครับพี่โอครับมื้อนี้ ใส่ครับนี่เลยพี่โอ
หนีมดมา
หืม
หนีมดมา
นั่งนี่มา
เมื่อกี้หนีนด
อืม หนีมด ที่แรกเรียนก็หมดแดงพี่น้อง เลยหนีแล้ว นอนเที่ยว รอพ่อก่อน
หนูไม่ได้ปวด
อืม
แค่ตรวจเล่น
อืมพ่อกินข้าวอยู่ลูก
เหม็นเหม็นตดไหม
อ่า <laughs> ว้ายไปไปไปโอ้ก็ตัวขอไปพี่น้องครับเด้อโอ้ลูกชายกับพ่อลูกชายครับ อืมไม่ต้องพูดก็ได้ลูก <laughs> เอาหน่อยมา คำใหญ่เลยครับตัวละครับพี่น้องอืมเอาลงสิไม่บังกล้องพ่อไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
เอบจะคำแล้ว
เนื้อเป็นบ่สดท้องมัน บ่คือสุมื้อแต่แจ่วแซ่บ เนื้อผสมอะไรพี่น้อง อืม แต่คักคือเก่าครับโอ้แนวหมักเนาะเนาะเอา บ่ต้องพันตับพันเติมมื้อนี้มื้อนี้บ่มีตับเลยมั้ง ต้องใส่ตับหมด
อร่อยไหมทีนี้
อืม
โยนเบ็ด ใครเปิดเพลงพ่อ
หือ
ใครเปิดเพลง
ไม่รู้ครับ เนื้อเสือพี่น้อง มะพร้าวอ่อน โอ้
ใครจะกินเสร็จนี่
บ่ได้ตับเลยมื้อนี้บ่ได้ตับเลยตอนนี้มั้งบ่เห็นตับเลย
ฉันแบบมด
<laughs> เนี่ยตับหมดครับมาบ่ทันพี่น้องครับเอ้า อืม หวานจ่อยพี่น้อง ขออภัยพี่น้องนะครับ ยากน้ำแต่เดียวพี่น้องเผ็ด เอาลงมาครับถ่ายแล้วครับนี่เขาเขาเขาครับถ่ายแล้วครับเด้อ หมดเขาแล้ว อืม อืม พันอะไรครับ อืมเป็นไง
แค่แอบดูเฉยๆเมื่อไหร่จะเสร็จนี่
อืม เขียวพี่น้องเขียวแล้วเขียวแล้ว
เมื่อไหร่จะกินเสร็จปวดอื้อแล้ว
อืม โอเคโอเคเดี๋ยวแล้ว
วิ เมื่อกี้หายแล้วเมื่อกี้ยังปวดอีก
เนาะ
เมื่อกี้หายแล้วเมื่อกี้ยังปวดอีก
อืมอืม
ตรงนู้นก็หายตรงนี้ก็ปวด
ขาเข้าห้องน้ำบ้าน เอาไม่ต้อง ร้อนถ่าย เสือห้องหาย อืม งานแถบห้อง เอานะครับ เอาวะ วันนี้คำลองอ่ะ พาพี่พาน้อง มากินซอยจุได้ไหมเลยอยู่ในป่าข้าวโพดครับวันนี้มาครับนึงพี่น้องครับมากับน้องแอนฟิวนะครับแต่ว่า น้องแอนฟิวบัวเขากล่อง <laughs> นั่งเขียวพัวครับเอาพี่น้องครับคันถือถือใจกับฝากพี่ฝากน้องซอยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอ้คำลองเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู่สุขคนเก่านะครับเด้อ ไปพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม